สวัสดีครับ ผมอนุสิทธิ์ทองคำ ปัจจุบันอายุ 63 ปีนะครับ ประวัติเคยเป็น มะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่ 3 ข้างซ้าย เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปี 2556 เนี่ยมันก็มีส่งสัญญาณเรื่องของอาการมา เช่นบางครั้งท้องผูก บางครั้งถ่ายท้องสลับสับเปลี่ยนไปมาเนี่ยนะ จากนั้นประมาณสัก 6 เดือนผ่านไป ประมาณเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกันปี 56 เนี่ยนะเกิดอาการเจ็บและปวดมากบริเวณ ที่ท้องเนี่ยนะจนกระทั่งทนไม่ไหว แล้วก็เข้าหาคุณหมอทันทีนะฮะปรากฏว่าพอถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็ระงับการปวดแล้วก็ตรวจแล้วก็ค้นหาต้นตอและสาเหตุของการปวดครั้งนี้เนี่ยโดยละเอียดเนี่ยนะปรากฏว่าก็เข้าทำการตรวจตามขั้นตอนตามกระบวนการของทางแพทย์ ตั้งแต่ทั้งเอ็กซเรย์ทั้งทำอุลตราซาวด์ทั้งส่องกล้องทำ CT scan เนี่ยนะคิดว่า คงเป็นอาการปวดท้องธรรมดา แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาถึงที่ก็มารายงานผลแล้วก็มาแจ้งกับเราเนี่ยบอกว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ข้างซ้ายขั้นที่ 3 ยาวประมาณ 9 เซนจะต้องทำการผ่าตัด ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าบอกตัวเองไม่ถูก ก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นโรคร้ายขนาดนี้เนี่ยนะฮะรอการรักษาตัวในครั้งนั้นเนี่ยรอการผ่าตัดเจ้านายบริษัทที่ผมทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเจ้านายท่านนี้ท่านก็หิ้วนวัตกรรมของแอปโก้เนี่ยขึ้นไปให้บนในห้องพักที่ผมนอนพักอยู่เนี่ยนะก่อนรอผ่าตัดก็ทานตามที่แกแนะนำทุกอย่าง ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาชัดเจนเนี่ยนะซึ่งทุกคืนเวลาผมนอนเนี่ยมันจะนอนไม่หลับจะมีอาการปวดบริเวณท้องเนี่ยมาก ปรากฏว่ามันนอนหลับขึ้น และลืมไปแล้วว่ามันปวดจนทั้งลูกชายมาทักว่าคุณพ่อเมื่อคืนนี้นอนกรนเสียงหลับแสดงว่าหลับได้ดีแล้วสงสัยลืมไปเลยว่าเราปวด สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ถ่ายตอนเช้าเนี่ยสังเกตว่ามีสิ่งอุจจาระมันมีสิ่งปลอมปนเข้ามา ก็สัก3 ครั้งก็หายไป แล้วผ่าตัดเสร็จพอถึงคิวเข้าผ่าตัด ปรากฏว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าคุณหมอ มาบอกผมว่าไอ้มะเร็งที่ตรวจเจอ 9 เซนนั้นมันหายไปแล้วก็ตัดไส้ทิ้งไปประมาณ 40 เซนพอจากนั้นเสร็จเนี่ย คุณหมอก็มาพูดคุยใหม่ว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น ผมก็เลยชี้ไปที่หัวเตียงให้แกดูว่าผมทานนวัตกรรมแอปโก้อยู่ทุกวันนี้ เสร็จแล้วเอาโรงพยาบาลก็มีการนัดตรวจต่อเนื่องประมาณ 1 ปีเต็มๆนะฮะพอมาปีที่ 2 ตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งไม่พบว่ามีเชื้อมะเร็งหรือสิ่งที่ส่งสัญญาณเรื่องของโรคร้ายเกิดขึ้นบอกจากนี้ไปไม่นัดแล้วนะมะเร็งไม่มีแล้วจากนั้นมาผมก็ทำตัวใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็ยังทานอยู่สิ่งที่ผมได้ เล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองซึ่งผมเจอกับตัวเอง และขอให้กำลังใจว่าคนที่ยังไม่เป็นก็ตามเนี่ยอย่าปล่อยให้ถึงเวลานั้นเกิดขึ้นแล้วเราจึงมาเริ่มรักษาตัวผมเองมีประสบการณ์ด้วยตัวเองขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบรรจงเคซี่นะคะ เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นมะเร็งเต้านม มันจะปวดแสบเต้านมข้างซ้ายที่เรามีอาการปวดแสบ ปกติแล้วดิฉันก็เป็นคนที่ตรวจสุขภาพร่างกาย ทุกปีอยู่แล้ว แต่พอคุณหมอบอกว่า มีก้อนเนื้อที่เต้านมข้างซ้ายให้มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้ แต่เราก็ตรวจร่างกายปกติอยู่แล้ว ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพร่างกายดี คุณหมอที่ต่างประเทศก็บอกว่าเต้านมของคุณเนี่ยคุณต้องรีบมาตรวจหรือไม่ต้อง มาผ่าตัดแล้วนะ ดิฉันก็ตัดสินใจกลับมาจาก ต่างประเทศ มาที่เมืองไทย ท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะ คุณบรรจง คุณต้องรีบผ่าตัด คุณต้องรีบเลยนะคะ ในวันนั้นดิฉันก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าเจาะ ไปตรวจ หลังจากพอตรวจเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้รับประทานนวัตกรรมของแอปโก้ตัวนี้12 วันคุณหมอนัดให้ไปตรวจ คุณหมอก็ทักเลยค่ะว่าทำไมแผลที่คุณเจาะเนี่ยเหมือนกับแห้ง ดิฉันก็บอกว่าดิฉันทาน นวัตกรรมตัวนี้แหละค่ะ เอาโชว์คุณหมอด้วย คุณหมอก็บอกดีนะ แล้วก็ดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะไม่ผ่าตัด คุณหมอก็บอกว่ายังไงคุณต้องผ่าตัด แต่ดิฉันก็ยืนยันว่า ไม่ขอผ่าตัดค่ะ จะขอรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้ก่อนได้ไหมคะคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าตามใจคุณนะ ดิฉันรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้มาได้ 20 เดือนนะคะ อาการนะคะตอนนี้ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว ไม่มีจี๊ดจ๊าดในเต้านมที่เราเคยเป็นเคยเจ็บปวดนะคะ ไม่มีอาการอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว ตั้งแต่เรารับประทานตัวนี้มา ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยที่ว่าเราไม่ปวดแสบในร่างกาย ไม่มีเวียนหัว ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประกายรัตน์นาคเงินค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ที่ข้างขวาค่ะ เมื่อปลายปี 57 ได้นั่งอยู่แล้วคำตรงคอเล่นๆนะคะ เจอเม็ด เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาประมาณเท่าบัวลอย ก็เลยไปหาหมอส่องกล้องผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งก็เลย หมอนัดฉายแสงนัดทำการรักษา ก่อนที่เราจะไปฉายแสงทำการรักษา คือเราก็ หาทางที่จะช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ จนมาเจอนวัตกรรมแอปโก้ ก็เลยทาน นวัตกรรมเอฟโก้นี้ประมาณ 1 เดือน แล้วก็ไปฉายแสง หมอนัดฉายแสง 33 ครั้ง แต่เราทาน นวัตกรรมแอปโก้นี้ไป ประมาณเกือบเดือนหนึ่ง ฉายไปได้แค่ 11 ครั้ง หมอก็เลยสั่งหยุด เพราะว่าผลดีมาก พอหลังจากนั้นอีกคุณหมอก็จะไปให้เคมีบำบัด แต่เราปฏิเสธเคมี ไม่เอา เราก็ใช้นวัตกรรมแอปโก้นี้มาตลอดนะคะ จนปัจจุบันนี้อาการดีขึ้น จากที่ปอดเป็นจุด ก็ไม่มีค่ะ หายไปหมดเลย แล้วแผลที่ทำให้ที่เป็นน้ำเหลืองเป็นคางโย้หน้าผิดรูปเบี้ยวมาข้างหนึ่งเนี่ย ก็ค่อยยุบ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 แล้วก็หายไป หมอนัดการรักษาคือ 4 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้ง แล้ว มาครั้งสุดท้ายนี้เมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมาไปตรวจ หมอก็บอกไม่นัดต่อแล้วค่ะ ดีทุกอย่าง เราไม่ต้องทำการรักษาอะไร แต่เราก็จะดูแลร่างกายของเราด้วยนวัตกรรมแอปโก้ตลอด ไปเรื่อยๆค่ะ